สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
วันนี้พาพี่กระต่ายมาด้วย พี่กระต่ายบางหน้าหนูปิดนิดนึง เปิดเปิด ไม่ปิด วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
22 ธันวา
2566 คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า วันที่ 28 เราก็จะออกเดินทางไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วนะ แล้วคลิปนี้เราจะทำเป็นหุ้น Swing เอาไว้ให้เผื่อเพื่อนๆเนี่ย จะได้ซื้อเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็ถือข้ามปีกันไปเลยนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยมีหลายตัวให้เลือกเลย มาดูกันเลยนะ ว่าตัวแรกของเราคือ BDMS ค่ะ เป็นไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาขึ้น สโตตัดขึ้น แล้วก็เหยียบเส้นด้วย
แปลว่าครบแล้ว ครบแล้ว สิ่งที่เราจะทำให้ซื้อได้ ครบแล้วนะ แล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงสโตตัวเนี้ย เป็น bullish ด้วยค่ะ bullish divergence น่าสนใจมากนะ ตัวนี้ stop อยู่ตรงไหนลูก
Stop อยู่ตรง 25.5
25.5 แล้ว take profit ลูกขอเป้าแรก
Take Profit อยู่ตรง
เป้าแรกก่อนนะ
แถวนี้
คือกี่บาท
27.5
27.5 เป้าแรก ถ้าเกิดไม่ผ่านทำไง
ไม่ผ่านก็ขายสิ
ไม่ผ่านขายหมดลูก ถ้าเกิดผ่านได้ล่ะ ขอไปเป้าสอง
นี่ไง
กี่บาท
29.3
29.25 นะ เป้าที่สอง ถ้าเป้าที่สองไม่ผ่านก็ขายหมด ถ้าผ่านขอเป็นเป้าที่สามลูก
3และ
เป้าสุดท้ายแล้วตรงนี้กี่บาท
30.3
เอาไปตรงแถวนี้เลยลูก
30.45
30.75 หรือ 31 บาทอยู่แถวๆนั้นนะ เป็นเป้าที่สามเป้าสุดท้ายเราไป 31 บาทแล้วกันนะ คราวนี้ตัวถัดไปลูกตัวที่สอง เป็น AP เป็นไงบ้างตัวนี้ลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น สโตตัดขึ้น แล้วก็เหยียบเส้นด้วย
อันนี้ตรงที่ว่าเหยียบเส้นคือวันนี้ปิดเขียวขึ้นมาแล้วก็อยู่เหนือเส้น EMA 89 พอดี ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีการหลุดลงมาอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงทำให้สโตตัดขึ้นไปโดยไม่หลุดตรงส่วนนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน stop loss ตรงไหนลูก
Stop loss อยู่ตรงนี้
กี่บาท
10.5
10.5 คือ stop take profit ลูก เป้าแรกก่อน
เป้าแรกอยู่ตรงนี้
โอ้ยนั่นเป้าสุดท้ายแล้วขอเป้าแรก
นี่
เท่าไหร่จ๊ะ
11.8
11.8 เป็นเป้าแรกนะ เป้าที่สอง
อันนี้ 12.5
12.5 ตัวถัดไป CENTEL เป็นไงมั่ง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto ตัดขึ้นแล้วก็เหยียบเส้นด้วย
แล้วลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่าวันนี้หุ้นทุกตัวที่เรานำมาจะเป็นหุ้นดูที่ time frame week นะคะ เพราะว่าเป็นเล่นสวิงกันขอเป็น week เลยนะรอบใหญ่นิดนึง แล้วตัวเนี้ยเมื่อทุกอย่างครบแล้วเราสามารถซื้อได้จุด stop อยู่ตรงไหน stop loss ลูก
Stop loss อยู่ตรงนี้ 42
42 บาท take profit ลูกเป้า แรก
Take profit อันนี้ 40 48
48 เลย เป้าที่สองลูก
อันนี้ 52
เป้าที่สามเป้าสุดท้าย
ปิ้ว
นี้เผื่อฟุกถึง
17
57 CENTEL เสร็จแล้วก็ตัวต่อไป ICHI ค่ะ ICHI เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto ตัดขึ้นแล้วก็เหยียบเส้น
เหมือนกันเลย แล้วพอเราจะเลือกหุ้นแนวนี้มา และอยู่ในช่วงต้นๆที่เรายัง stop ไม่ลึกนะ ตรงนี้เราจะ stop ช่วงไหนลูก
ตัวนี้ stop อยู่แถวๆนี้
กี่บาท
14.5
แล้วก็ take profit ลูก
Take profit อยู่ตรงนี้
กี่บาทคะ
17
เป๊ะ ถัดไปเลย ตัวถัดไปคือ InTouch ค่ะ ตัวนี้เป็นไงมั่ง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น
ขาขึ้นแต่มัน sideway อยู่นะ ขึ้นแต่ sideway ตรงนี้ ซื้อได้ยังลูก
ตรงนี้ซื้อได้
ซื้อได้ไหม ซื้อได้ตรงตัดขึ้นแล้วไงเหยียบเส้นแล้วไง ครบแล้ว ซื้อได้ stop ตรงไหนลูก
69
69 take profit
Take profit
กี่บาทเอ่ย
ต
ตอนแรกก่อน
รงนี้
ตอนนั้นเท่าไหร่คะ
77.5
โอเค 71.5 อันนี้คือเป็นการเล่นที่กรอบ sideway ว่ามันชนแถวเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดผ่านไปได้ล่ะ เป้าแรกเนี่ยควรจะได้ถึงก่อน ถ้าถึงแล้วเบรกไปได้ เป้าถัดไปคือ
เป้าถัดไปคือตรงนี้
เท่าไหร่
81
โอเค ตัวนี้จ้า CPN
ตัวนี้เป็นขาขึ้นโตก็ตัดขึ้น
บ้าง
แล้วก็เหยียบเส้นด้วย
ตัวนี้ stop ตรงไหนคะ
ตัวนี้ถ้า stop ตรงนี้ 65.8
มาตรงนี้เลยก็ได้ลูกแถวๆเส้นเหลืองนี้นะ 65 เป๊ะเลยแล้วกันนะ stop ตรง 65 แล้วก็ take profit ลูกตรงไหน
Take profit ตรงนี้
กี่บาทคะ
71.5
71.5 แล้วขออีกเป้าหนึ่ง
74.6
75 ไปเลยลูก 75 ได้จำง่ายๆ 75 ไปเลยตัวเต็มไป ต่อไปก็เป็น BA
BA
เป็นไงมั่ง
ตัวนี้เป็นขาขึ้นสโตตัดขึ้นแล้วก็เหยียบเส้น
เฟรมวีค ตัวนี้ตัดขึ้นสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมีการย่อขยักนิดนึง ตัวนี้ stop อยู่ตรงไหนลูก
stop อยู่ตรงนี้ 14
14 บาทนะ ไม่ต้องลึกแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาทางนี้แล้วนะ แล้วก็ take profit ลูก ตรงไหนคะ
Take profit อยู่ตรงนี้
คือ
16.3
ขออีกเป้าหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้ 17.25
17.2 ลูกนะ BA แล้วก็ไป THCOM ตัวนี้เป็นไง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น
อือฮึ แล้วไงลูก
แล้วก็โตตัดขึ้น แล้วก็เหยียบเส้นด้วย
เหมือนเดิมนะ ตามคอนเซปต์เราต้องเป็นแบบนั้น แล้ววันนี้เขียวขึ้นมาแท่งหนึ่งเนี่ย
ด
นี่
ู
ถ้าใครซื้อตอนปิดได้นี่ก็สบายเลย ซื้อตอนปิดไป แต่ถ้าไม่ซื้อตอนปิด เราก็รอได้ลูก ดูว่าจะซื้อได้แถวไหนนะ stop ตรงไหนลูกตอนนี้
ตัวนี้ ตัดตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
12.3
12.3 อ่ะ แล้วก็ take profit ลูก ขออีก
15.5
เป้าหนึ่งค่ะ
16.5
trade นี้ ก็เป็น TKN เถ้าแก่น้อยของเราเป็นไงบ้าง
เถ้าแก่น้อย ตัวนี้ เป็น ขาขึ้น
กับ เขากำลังกลับตัวอยู่ลูกเพราะว่าตอนแรกมันอยู่ใต้เส้นเห็นปะแล้วตอนนี้พยายามจะ เหยียบขึ้นมาเหนือเส้นแต่ว่าแรงน้อยไปนิดนึงนะตรงเนี้ย คือเขา หลุดลงมาแต่ว่าหลุดออกมาเนี่ยเราก็ยังรับได้เพราะว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นแนวรับสำคัญอยู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งจุดเนี้ยเขาไม่หลุดและสโตก็เริ่มตัดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่ายังผ่านเกณฑ์อยู่นะ ตัวนี้ stop ตรงไหนลูก
ตัวนี้ stop ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
9.2
9.2 แล้ว take profit ลูก
Take Profit อยู่ตรงนี้ 11.8
ขออีกเป้าหนึ่ง
นี่เลย 14.1
14 บาทก็ได้ลูกจะได้มันง่าย14 บาทนะ
14
มาตัวสุดท้ายและ ตัวสุดท้ายนี่จะแปลกกับเพื่อนหน่อยทำไมลูกเป็นยังไงเทรนเป็นยังไง
ขาลง
เทรนมันขาลงลูกแล้วทำไมตัวนี้เอามาด้วยเนี่ย
ถ้ามันกำลังจะขึ้นแล้วอ่ะกลับตัวกลับตัวกลับตัว
โอเคมันกำลังกลับตัวกลับใจแล้วนะลูก เห็นไหมว่ามันยกแล้ว นี่ยกยกยกสโตอยู่ข้างล่างแล้วจนจะตัดแต่ยังไม่ตัดแล้วก็มาเฝ้าไว้ก่อนนะตัวนี้ stop ตรงไหนคะ
ตัวนี้ stop อยู่ตรงนี้
อ๋อ เท่าไหร่
11.5
11.5 take profit ลูกขอเป้าแรก
เป้าแรก อันนี้
กี่บาทเอ่ย
14.75
14.75 ถ้าผ่านล่ะขออีกเป้าหนึ่งสิ
อันนี้ 16.75
16.8ลูก 16.8 คราวนี้ก็ เรียบร้อยแล้วอ่ะลูก ทั้งหมดวันนี้ 10 ตัว
10 ตัว
10 ตัวด้วยการไปเลือกเอาเรายังมีเวลาอีก4วันก่อนจะหมดปีนี้เนาะอีก4วันนะเดี๋ยวลองไปดูว่าตัวไหนที่น่าเข้า แล้วก็ถือข้ามปีกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จบแล้ว ฝากถึงพี่ๆก่อน
ฝาก
ฝากอะไรบ้าง
ฝากกด subscribe กระดิ่งจะได้ทันคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ปีหน้าเลย
กระต่ายตัวยาว
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย